พญาผึ้งมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับผม
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
สองอาทิตย์เต็มครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรยินดีครับผม
มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วบ้างที่นั่น
เจ้าพญาไฟพวกอันนั้น
ก็คือพวกพวกในค่ายช่วยกันเนาะ
กัปตันกับ ครับผมเขาช่วยกัน
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุสิบหกครับผม
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบสามห้าสิบสี่ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ได้ทุกอย่างครับบู๊ก็ได้
อ่าแล้ววันนี้เราเจอเขาว่าโจทย์เก่ากันเลยเหรอเคยเจอมาไฟต์หนึ่ง
ครับ ครับผม
เอ่อเจ้าเพชรน้องฟาร์ม
ครับ
ตอนนั้นไปเจอกันที่
บ้านนอกครับ อยู่ศรีสะเกษครับผม
อืม อันนั้นปล่อยต่อยกัน
ครับผม
เป็นไง
แพ้ครับ
ไปพ่ายแพ้เข้ามา
ครับผม
แล้วเขาเลยจับมาวันนี้เลย
ครับ
มาแทนทั้งคู่ด้วย
ครับผม
อืมรู้ตัวกี่วันของเรา
รู้ตัวเมื่อวานครับแต่ซ้อมสองอาทิตย์ครับ
อ๋อ แต่เราซ้อมอยู่แล้วเนาะ
ว่าจะต่อยรายการวันที่สิบครับผม
อ๋อก็เลยยกมานี่เลย
ครับผม
ให้มาล้างตากันที่นี่
ครับ
อืมแล้วเขาเป็นมวยสไตล์อะไรนะ
เดินวงในครับ
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็ฝีมือเรื่อยๆครับผม
ก็ตามสไตล์นะแต่วันนี้ต้องเอาคืนนะวันนี้
ครับผม
ช่างต่อยวันนั้นมันปล่อยต่อย
ครับ วันนั้นปล่อยต่อยครับ
ไม่เหมือนกันแล้ว
ไม่เหมือนกัน
เออคิดว่าวันนี้ถ้าเข้าไปสอบนี่น้ำหนักมาเกินหรือมาขาด
น่าจะเกินอยู่จุดสี่จุดห้าครับ
อืมคือเหมือนสบายๆมาวิ่งยามเช้าว่างั้นเถอะ
ครับผม ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับไฟต์นี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ครับซ้อมเต็มที่ครับ
วันนี้ อ๋อเกิดไม่เกิดวันนี้
ครับ
เราเกิดนะ
มาเกิดครับ
อ่ะเราต่อยมามารวมๆมากี่ไฟต์แล้วประมาณ
ประมาณห้าสิบกว่าไฟต์ครับ
ห้าสิบไฟต์เราคนจังหวัด
ศรีสะเกษครับผม
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากเชียร์คนศรีสะเกษนำด้วยครับผม ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
เต็มที่แน่นอนนะเกิดไม่เกิด
ครับผม เกิดครับ
และถ้าเสียถามเล่นได้ไหม
ได้ครับไฟต์นี้
เต็มที่เลยนะ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับ